สวัสดีค่ะ พี่อ้อยมารีวิวน้ำตาเทียมนะคะ น้ำตาเทียมเนาะที่พี่อ้อย อ่าหลังจากผ่าตาแล้วนะคะ พี่อ้อยจะต้องใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบอ่า วันต่อวันนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเป็นแผงนะคะ แต่หนึ่งหนึ่งวันเนี่ยเขาจะให้ใช้ ประมาณหนึ่งหลอดนะคะ ก็พอดีพอดีนะคะ เรา ถ้าเราไม่เคืองตาเราก็ไม่ต้องหยอดเนาะ ถ้าเรารู้สึกเคืองตาหรือว่า มีปัญหาอะไรตาแห้งหรืออะไรนะคะ ก็ก็ ก็หยอดนะคะ แต่พอเปิดใช้ปุ๊บครบหนึ่งวันเราจะต้องทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีสารกันบูดเนาะ ไม่ได้ใส่สารกันเสียอะไรประมาณนั้นนะคะ เมื่อวานพี่อ้อยไป อ่า คุณหมอนัดเนาะ แล้วคุณหมอก็จ่ายมา แบบนี้เลย ใช้ยาว ตัวนี้ถ้าออกไปซื้อข้างนอกก็แพงอยู่นะคะ ตอนนี้พี่อ้อย อ่า ใช้ สิทธิ์นะคะ สิทธิ์ เพราะว่าพี่อ้อยย้ายสิทธิ์ไปที่โรงพยาบาลนี้เนาะ พี่อ้อยย้ายสิทธิ์ไปที่โรงพยาบาลนี้ แต่ตอนที่ผ่าผ่าต้อเนี่ย ค่าเลนเราต้องจ่ายนะคะ ค่าเลนตาเนาะ เราต้องจ่ายเพราะว่าเราเลือกเลือกเลนนะคะ เลือกเลนที่เป็นเลนพิเศษนะคะ แล้วก็ อ่าถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราจะไปรักษาตามสิทธิ์ เราจะต้องใช้เวลารอหลายปีเลยนะคะ แต่เลนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ จะไม่ใช่แบบที่พี่อ้อย พี่อ้อยสั่งนะคะ ไม่ใช่แบบที่พี่อ้อยสั่ง ก็ตัวนี้อ่าเราสั่งนะคะ ก็ ก็เลยต้องเสียตังค์นะคะ แต่ถ้ารักษาตามสิทธิ์ที่เราใช้สิทธิ์ไปรักษาที่นี่เนาะ ก็จะรักษาฟรีเลยนะคะ แต่ว่า พี่อ้อยยอมเสียตังค์เนาะ เพราะว่าเราไม่อยากรอนานเนาะ แต่พวกน้ำตาเทียมพวกอะไรเนี่ยนะคะ ก็คือไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียตังค์นะคะ ตัวนี้ถ้าซื้อข้างนอกนะคะ หนึ่งกล่องประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะ คุณหมอให้มา จ่ายมาเพราะว่าพี่อ้อยต้องใช้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่อง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ